ก็สวนานุตตริยะเป็นอย่างไรดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไปเพื่อฟังเสียงกลองบ้างเสียงพิณบ้างเสียงเพลงขับบ้างหรือเสียงสูงๆต่ำๆย่อมไปเพื่อฟัง ธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิด ดูกระภิกษุทั้งหลายการฟังนี้มีอยู่เรากล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าการฟังนี้เป็นนี่นั่นเป็นกิจเลวเนี่ยมันเลวร้ายไม่พาพ้นทุกข์มีแต่เพิ่มทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ น่าท่านเริ่มต้นจากการฟังที่เลวก่อน ก่อนจะไปเป็นสวนานุตตริยะ การฟังที่เลวฟังอะไรที่สุดท้ายแล้วมันไม่พ้นทุกข์นะอย่าเสียเวลาฟังเลยพระเจ้าว่ามันเลวร้าย จะฟังสิ่งนั้นสิ่งนี้ ฟังอะไรก็แล้วแต่ น่าฟังเพลงฟังคำพูดคนนั้นคนนี้ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้พ้นทุกข์อย่าไปเสียเวลาฟังเลยพระเจ้าว่าจะเป็นนักบวชเป็นฆราวาสฟังแล้วมันไม่พ้นทุกข์อย่าไปเสียเวลาฟังเลยมันเลวร้ายเปล่าๆดูกระภิกษุทั้งหลายทีนี้มาดูอนุตตริยะนะสวนานุตตริยะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมไปฟังธรรมของพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต การฟังนี่ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย นี่การฟังที่ดีเยี่ยมที่สุดเลยไปฟังพระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่าน ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญายธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนี่ก็ ทำให้พ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้ เพราะว่าเราฟังพระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่าน เราฟังพระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่านแล้วก็เอามาปฏิบัติ ชีวิตเราจึงอยู่เย็นเป็นสุขท่ามกลาง โควิดระบาดท่ามกลางเศรษฐกิจพังพินาศท่ามกลางสิ่งแวดล้อมย่ำแย่ท่ามกลางอะไรอะไรอะไรที่เลวร้ายกันไป แต่เราก็ยังอยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะเราฟังพระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่าน พ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆอย่างนี้เป็นต้น นะผู้ใดรู้จัก ฟังและเอามาปฏิบัติก็พ้นทุกข์ได้ นะผู้ไม่ฟังก็ทุกข์ต่อไป ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ไปเพื่อฟังธรรมของพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตนี้เราเรียกว่าสวนานุตตริยะ ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะเป็นดังนี้นะ การฟังการเห็นนะ การฟังการเห็นที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกเป็น ดังนี้ นะ อ้าวมาดูกันต่อไปก็ลาภานุตตริยะเป็นอย่างไร นะลาภ ลาภาคือลาภท่านก็เริ่มต้นจากลาภที่เลวร้าย นำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ มาดูว่าลาภเลวร้ายเป็นอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมได้ลาภคือบุตรบ้างภรรยาบ้าง ทรัพย์บ้างลาภมากบ้างน้อยบ้าง หรือได้ศรัทธาเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อฟังในสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิด นักบวชหรือฆราวาส นะที่ ไม่พ้นทุกข์นะบอกว่าตัวเองพ้นทุกข์ประกาศว่าตัวเองพ้นทุกข์แต่แท้ที่จริงแล้วไม่พ้นทุกข์ ไม่พ้นทุกข์ไม่พ้นชั่วเขาผิด ดูกระภิกษุทั้งหลายลาภนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าลาภนี้นั้นเป็นของเลวนี่ลาภนี่มันเป็นลาภเลว นะ มันนำสิ่งเลวร้ายมาให้ไม่พ้นทุกข์ นี่กลับบ้านไปหรือว่าฟังนี่อย่าไปเล่าให้พ่อบ้านแม่บ้านฟังนะ เนี่ยลาภเลวนี่มันจะมีบุตรบ้างภรรยาบ้างตรงข้ามกับสามีบ้างนี่แหละนะ อย่าไปเล่าให้ภรรยาสามีลูกฟังนะว่านี่พระเจ้าบอกว่าเธอเป็นลาภเลว นะ <laughs> อย่าไปเล่าฉะนั้นรู้ในใจเราก็พอนะโอ้ยสวยแล้วได้ลาภเลวมาแล้ว <laughs> อย่าไปเล่าให้เขาฟัง นะ แล้วเราก็ทำตัวใหม่ให้เป็นลาภที่ดีนะอย่าไปเป็นลาภที่เลวทำตัวใหม่ให้เป็นลาภที่ดีเดี๋ยวก็ ทำลาภที่ดีกันนี่ละ เราก็อย่าไปเป็นบุตรเป็นภรรยาเป็นสามีแบบโลกโลกสิก็เป็นแบบธรรมะสิกลายเป็นมิตรกันที่ดีต่อกันสินะพัฒนาเป็นมิตรดีต่อกันสิเราอย่าไปเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกกันแบบโลกโลกสิ เป็นมิตรที่ดีต่อกันสิเป็นมิตรพุทธะมิตรที่ดีต่อกันนะนั่นจะเป็นลาภที่ดีต่อกันนะเดี๋ยวจะบอกลาภที่ดีคืออะไรนะทำตัวได้ นะเปลี่ยนใหม่สิอย่าไปทำเป็นลาภเลวต่อกันให้เป็นลาภดีต่อกัน นะ ให้เป็นลาภที่ดีนะต่อคนก็เป็นลาภที่ดีแม้แต่เงินทองต่างๆนี่ลาภมากบ้างน้อยบ้างลาภแบบนู้นแบบนี้ที่เขาว่ามันดีๆดีๆยอดยอดยอดทั้งหลายอย่าไปหลงไหลแล้วก็ไม่หลงไหล อะไรควรใช้ก็ใช้อย่างพอเหมาะพอดีหาก็เอาเก็บไว้เท่าที่พอเหมาะพอดีที่เหลือเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอย่าไปโอ้โหกอบโกยไว้มากๆมากๆพังพินาศกันอยู่ทุกวันนี้ไม่เข้าท่าหรอก ไอ้พวกนั้นลาภเลว <coughs> อ้าวเรามาดูลาภดีกันนะมันเป็นลาภที่ดีต่อกันดีกว่านะดูกระภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมได้ศรัทธาในพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตนี่ได้เคารพศรัทธาเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อฟังในความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือสาวกแท้ของท่าน น่าอย่างนี้เป็นต้น นะจน แล้วเป็นไงเราได้เคารพศรัทธาความดีคำสอนแล้วเอามาปฏิบัติจนเราเป็นสาวกแท้ขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ นะการได้นี้ยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลาย นี่แหละยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญายะธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนะ <coughs> ก็จะพ้นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่งย่อมได้ศรัทธาในพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตนี้เราเรียกว่าลาภานุตตริยะในลาภที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะลาภานุตตริยะเป็นดังนี้นะ นี่แหละลาภที่ดีเยี่ยมที่สุดก็คือนี่แหละเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราได้เป็นสามีภรรยาใครแล้วนะได้เป็นลูกของใครแล้วเป็นพ่อแม่ใครเป็นสามีภรรยาใครเป็นลูกใครเป็นญาติอะไรอะไรของใครเป็นเพื่อนฝูงของใครของใครจะเป็นลาภที่ดีต่อกันทำไงทำตัวเองให้เป็นสาวกแท้ของพระพุทธเจ้า เรียนรู้ตามพระพุทธเจ้าตามสาวกแท้ของท่านแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกตรงเราก็ได้เป็นสาวกแท้ขึ้นมาเป็นลำดับลำดับเราจะเป็นลาภที่ดีแก่กันและกัน แล้วก็เป็นลาภที่ดีแก่กันและกัน นะนี่คือสัจจะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาเป็นลูกหลานเหลนโหลนเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมสังคมที่ดีต่อกันและกันนี่เป็นลาภที่ประเสริฐต่อกันและกันละ นะนั่นแหละคือลาภอันประเสริฐ นะเราก็จะได้เคารพศรัทธาในสิ่งนี้คนอื่นเคารพศรัทธาเราก็จะได้เคารพศรัทธาในสิ่งนี้เราเคารพศรัทธาในผู้อื่นก็เคารพศรัทธาในความดีคำสอนที่ถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์อันนี้ นะ